สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ YouTube แรงบันดาลใจค่ะ ค่ะมื้อนี้ข่อยสิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วข่อยเว้าถึงตอนที่ ข่อยได้นำข้อมูลที่ข่อยได้ไปเฝ้าไลฟ์สดของอาจารย์ชื่อดังก็คืออาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะเพื่อที่จะเอามาพิจารณาวิเคราะห์ช่อง ที่ชื่อมาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะ ซึ่งในตอนนั้นช่องมาดามบ้านนอกนะ ผ่านกฎ2กฎแล้วนะคะ นั่นก็คือ 1,000 Subscribe แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะ แต่ข่อยนั้นยังบ่สามารถที่จะเก็บเหรียญได้นะคะ เพราะว่าการเก็บเหรียญก็คือเป็นการ สร้างรายได้เป็นกฎ การผ่านอันที่3นะคะ เพราะข่อยได้เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ช่องของข่อยในตอนนั้นนะคะ สิ่งที่ข่อย ค้นพบนั่นก็คือ ข่อยจะต้องหาเป้าหมายนะคะว่าข่อยน่ะเฮ็ดช่อง YouTube ออกมาให้ผู้ใดเบิ่งนะคะ อันนี้นะง่ายมากนะคะก็คือเมื่อเฮาน่ะเป็นคนไทยเป้าหมายของเฮาก็คือต้องการที่จะให้คนไทยเบิ่ง ช่อง YouTube ของเฮานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ข่อยเอามาเฮ็ดเอามา วิเคราะห์อันดับแรกนั่นก็คือ ชื่อช่องนะคะ ตอนนั้นนะข่อยตั้งชื่อช่องว่า บุญญาภาชาแนลนะคะ ซึ่งเป็นชื่อจริงของข่อยนะคะ ตามที่จริงแล้วข่อยเคยตั้งชื่อช่องข่อยนะเป็นชื่อภาษาไทยตั้งแต่เริ่มเฮ็ดที่แรกนะคะ ชื่อว่าชีวิตสาวอีสานในต่างแดนนะคะ ต่อมาข่อยก็เลยได้เปลี่ยนเป็นบุญญาภานะคะ เพราะตอนนั้นนะข่อยมีเพื่อนที่เป็นคนต่างชาติหลายนะคะ ก็คือเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เพื่อนคนฟิลิปปินส์เพื่อนคนจีน เพื่อนคน โปแลนด์แล้วก็แคเมอรูนนะคะ หลายๆประเทศนะคะ เขาก็ถามข่อยว่านานาเธอคือบ่ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าซั่นค่ะ เพื่อที่จะได้พิมพ์หาง่ายว่าซั่นค่ะทุกคนข่อยก็เลยเปลี่ยนจากชีวิตสาวอีสานในต่างแดนมาเป็นบุญญาภาชาแนลนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนชื่อของข่อยนี่ข่อยก็บ่มีความรู้นะคะ เพียงแต่เพิ่ง ต้องการที่จะเปลี่ยนไปให้เพื่อนสนิทมิตรสหายเบิ่งของกันซื่อๆนะคะ แล้วพอข่อยมาได้ข้อมูลตรงนี้นะคะข่อยก็เลยตัดสินใจมาเปลี่ยนชื่อเป็นมาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนชื่อถ้าเราเริ่มต้นการทำ YouTube ครั้งแรกนี่การตั้งชื่อช่องนี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราน่ะเป็นคนไทยเฮาเป้าหมายของเราน่ะก็คือต้องการที่จะให้คนไทยด้วยกันเบิ่งนะคะ ที่ข่อยตั้งชื่อว่ามาดามบ้านนอกก็เพราะว่า ข่อยน่ะแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ อยู่ในชนบทอยู่ในบ้านนอกติดป่าบ้านติดป่านะคะแล้วข่อยก็ไป search หาคำว่ามาดามนะคะแล้วที่นี่คำว่ามาดามนะมันจะมีชื่อมาดามต่างๆขึ้นมากมายเลยนะคะในGoogle แล้วข่อยก็เลยตัดสินใจเอาชื่อมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็ตอน Life in Sweden นั่นก็คือข่อยต้องการที่จะให้เพื่อนที่เป็นฝรั่งนะคะที่ข่อยมีเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีเพื่อนต่างชาติหลายๆคนนะคะเข้ามาถ้าข่อยก็บอกเพื่อนเหล่านั้นนะคะว่าถ้าอยากเบิ่งช่องของข่อยนะก็ให้กด Life in Sweden แล้วข่อยก็ โชว์ให้เขาเบิ่งนะคะคันเขากด Life in Sweden ชื่อช่องข่อยก็ขึ้นนะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็คือเฮ็ดให้ข่อยนะได้เปลี่ยนชื่อช่องนะคะเพราะว่าข่อยมีเป้าหมายคนดูก็คือคนไทยด้วยกันนะคะ ทุกคนข่อยนะรู้สึกหายใจบ่อิ่มเลยค่ะเพราะว่าข่อยเว้า ไวนะคะเหตุผลที่ข่อยเว้าไวก็เพราะว่าข่อยท่องมาก่อนข่อยก็เลย เว้าไวได้นะคะมันเฮ็ดให้ข่อยเมื่อย <laughs> มันเป็นการฝืนธรรมชาติแต่ว่ามันก็โอเคนะคะเฮ็ดให้ทุกคนน่ะ บ่ได้ รำคาญถ้าเว้าช้าทุกคนอาจจะรำคาญนะคะ <laughs> ค่ะมาเว้าต่อ ค่ะนั่นก็คือการวิเคราะห์ช่องของข่อยที่ข่อยนำมาทำก็คือการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะแล้วข้อ2ก็คือข่อยน่ะจะต้อง เฮ็ดคอนเทนต์นะคะการที่ข่อยมาอยู่เมืองนอกนะคะข่อยก็มีเรื่องราวชีวิตที่เกิดขึ้นมากมายนะคะเกี่ยวกับตัวของข่อยเพราะอาจารย์เสกนะเล่าว่า ทุกคนนะมีรอยเท้าบ่คือกันนะคะรอยเท้านั่นก็คือเรื่องราวในอดีตนะคะข่อยก็เลยจับประเด็นนี้นะคะเอามาเป็นเรื่องเล่านะคะข่อยก็เริ่มต้นจากการเล่าเรื่องมาตั้งแต่ข่อยน่ะได้ เจอกันกับอดีตสามีข่อยนะคะ ว่าเจอกันแบบใดแล้วจังใดจึงค่อยได้มาอยู่เมืองนอกนั่นนะคะนั่นคือ คลิปแรกที่ข่อยได้เอา เรื่องราวการเล่าเรื่อง มาทำนะคะ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะมันเป็นคอนเทนต์ที่ง่ายมากสำหรับข่อยนะคะเพราะว่าการเล่าเรื่องนี้มันเป็นการที่เฮาบ่ได้ลงทุนนะคะมันบ่คือการนำเสนอเรื่องการทำอาหารเพราะว่าการทำอาหารน่ะเฮาจะต้องได้ลงทุนซื้ออุปกรณ์นะคะแต่พอข่อยมาเปลี่ยนคอนเทนต์เล่าเรื่องอดีตของข่อยก่อนที่จะมาอยู่เมืองนอกข่อยน่ะบ่ได้ลงทุนอิหยังเลยนะคะแค่ข่อยเอาเรื่องราวของข่อยนะออกมาถ่ายทอดเพื่อที่จะมาทำคลิปนะคะเพื่อที่จะมาเป็นคอนเทนต์นะคะอันนี้นะคะก็เฮ็ดให้ข่อยมียอดคน เบิ่งภายใน8 มื้อนะคะจนข่อยได้ รับเหรียญเลยนะคะมันเป็นสิ่งที่ข่อยนะภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะที่ข่อยประสบความสำเร็จในเวลา8วันนะคะ ในตอนนั้นน่ะข้อยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะข้อยลงคลิปแต่ละคลิปยอดวิวของข้อยก็ขึ้นสูงปืดสูงปืดทุกคลิปเลยค่ะพอยอดวิวขึ้นยอด Subscribe ก็ขึ้นตามนะคะในเดือนแรก ยอด Subscribe ถึง 5,000 เลยค่ะจากยอด sub แค่ 1,000 จนถึง 5,000 นะคะนั่นก็หมายความว่ายอดเหรียญของข้อยนะขึ้นพร้อมนะคะตามยอดวิวนะคะ เดือนแรกที่ข้อยสร้างรายได้ได้ในตอนนั้นคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 15,000 นะคะมันเป็นความภาคภูมิใจกับความสำเร็จนะคะข้อยบ่คิดว่าข้อยจะมีรายได้จากการทำ YouTube หลายขนาดนี้นะคะตอนนั้นนะมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ข้อยสิเว้าแค่2หัวข้อนี้นะคะแล้วคลิปต่อไปข้อยจะมาเว้าต่อนะคะว่า มีอีกข้อใดแน่ที่เฮ็ดให้ข้อยนะช่องของข้อยได้ เติบโตนะคะทุกคน ค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ